สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อน คลิปนี้พามาดูบรรยากาศภาคเหนือตอนบนนะพายุเข้าเต็มๆนะทุกท่านค่ะดูบรรยากาศนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้3 วันติดๆแล้วนะทุกท่านค่ะวันก่อนประปรายแต่ก็มาแรงนะแต่หยุดไปเมื่อวานนี้มาปรอยๆทั้งวันวันเนี้ย ตกอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันนะตลอดทั้งคืนนะคะ เริ่มหนักหน่วงมาแล้วนะตอนนี้ภาคเหนือตอนบนเจอเต็มๆนะคะพายุนะคะอะไรหงิกๆสักอย่างนะอะไรหงิกๆสักอย่างนะแล้วก็จำไม่ได้เนาะไม่ได้ติดตามตรงนั้นเนาะเก็บเอามาฝากผู้พี่เพื่อนๆนะคะตอนเนี้ย บรรยากาศตรงเนี้ยสัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะคะ ติดขัดขัดขัดหายหายก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ทำพรีเมียร์นะคะขอบคุณนะคะของแม่นมนะคะแม่นมชีวิตง่ายๆนะคะ ช่องนี้ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิปมานานก็กราบขอโทษขออภัยนะคะคือด้วยสุขภาพและติดงานเนาะแต่ช่วงนี้ก็หลายๆเรื่องหลายๆเราก็ผ่านก็จะเริ่มทำคลิปมั่งปล่อยคลิปช็อตมั่งก็ปล่อยไฮไลท์ส่วนมากจะปล่อยไฮไลท์เนาะก็รอบดึกๆจะปล่อยไฮไลท์นะคะประมาณเลย4 ทุ่มไปนะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนั้นเนาะบางทีก็หลับมาตื่นหนึ่งมันน็อกไปเลยนะร่างกายเรานั่นเนาะด้วยวัยของเรานะที่สูงวัยก็มีส่วนนะคะตรงนี้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้ว ขอบคุณที่ท่านทุกท่านทุกคนมาเยี่ยมชมพรีเมียร์ดูย้อนหลังให้นะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ที่มากดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้เนาะ แต่เจ้าของบ้านก็จะพยายามทำคลิปให้ออกมานะคะจะปรับปรุงสิ่งดีๆออกมาสู่สายตาของพี่ๆน้องๆของชาวโลกเนาะให้มาเยือนดูว่าธรรมชาติแต่ละเทศกาลแต่ละฤดูกาลเป็นยังไงมั่ง แต่ตอนนี้วันที่10 กันยานะคะ2024นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หน้าบ้านเขาปิดซ่อมถนนเนาะ เทคอนกรีตไม่รู้ว่าตอนนี้เขาประกาศปิดตั้งแต่วันที่9เมื่อวานนี้ แต่ตอนนี้พายุเข้าไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไง ก็เสียงเงียบไปนะมันก็เป็นอุปสรรคเนาะพายุฝนฟ้าคะนองอย่างเงี้ยนะเขาจะทำงานไม่สะดวกหรือว่าเกี่ยวกับ ไฟฟ้าเนาะอาจจะเจาะถนนนะขูดถนนเอาของเก่าออก ก็จะเตรียมงานตรงนั้นไม่แน่ใจ ถ้างานในร่มมีอาจจะ ไปทำงานในร่มก่อนที่ว่าเจาะถนนอาจจะทิ้งไว้ก่อนแต่ตอนนี้เมื่อวานนี้เสียงดังแต่ไม่ได้ไปดูนะ แต่ไม่ได้ไปดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วก็จะออกไปทำคลิปออกมาสู่สายตาพี่ๆเพื่อนๆว่า แต่งานตรงนี้ที่เขาปิดถนนตั้ง10 วันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะประมาณนี้เนาะ แต่แอดก็จะไปออกไปดูนะเวลาเนี้ยฝนตกพรำๆมันเดินทางไปไหนลำบากนะคะ ที่จริงก็หน้าบ้านเรานี่เองแต่มันไม่สะดวกนะไม่สะดวกตรงที่ว่า เราจะเดินไปทำคลิปนะมันลำบากนะฝนตกมันก็อันตรายนะทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะ แต่แอดก็จะทำคลิปตรงเนี้ยเอาไว้ปล่อยประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 39 ประมาณนะ โดยประมาณนะ ไม่เกิน 5 ทุ่มหรือ 6 ทุ่ม 5 ทุ่ม ไม่เกิน 5 ทุ่มประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ฝากช่องน้อยๆนะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ ที่จริงอะผ่านมาแล้วกรอกสองครั้งแล้วก็ไม่ผ่านเนาะ ก็ตอนนี้ก็เคลียร์หลังบ้านเรียบร้อยนะ ก็ฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ เราก็อยู่ตรงนี้มานานนะคะ เราก็หวังว่าช่องของเราอะจะผ่าน เราก็จะสร้างอะไรหลายๆ อย่างมาสู่สายตาพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆ เพื่อนๆ ของเรานะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ ไม่ยาว ก็ไม่เกิน 25 นาทีโดยประมาณนะคะ นี่เลยเสียงสายฝนก็ได้ยินเสียงไหมคะ แต่ตอนนี้เสียงสายฝนตกมาพรำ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 ตลอดเวลานะนั่น อันนี้คือภาคเหนือนะ ไม่รู้ว่าภาคอื่นเจอไหม พายุฝนจะเจอไหม มีไหม เขาบอกว่า เอ๊ะ อะไร 26 จังหวัดเนี่ย ประมาณเนี้ยเนาะ 26 จังหวัด มีจังหวัดไหนก็ไปติดตามกันนะ กรมอุตุเขาแจ้งมานะ จะประมาณนี้นะ แอดก็อยู่ในหนึ่งใน 26 จังหวัดเนาะ ที่เขานั่นนะ นั่นน่าจะเป็นเป้าหมายแหละ ภาคเหนือนะ ภาคเหนือตอนบนนะเนาะ ก็หลายๆ จังหวัดที่โดนมาก็คือพะเยา แพร่ น่าน น่าน แพร่ น่านเนาะ แล้วก็ลงไปสู่จังหวัดสุโขทัยนะ ก็เป็นแม่น้ำยมเนาะ ประมาณนั้นนะ ปิงวังยมน่านนะ สี่สายของภาคเหนือนะ จะไปหนุนกันตรงนั้นเนาะ แต่ของเราอะ แม่กวงกับแม่ปิงอะนะ ได้ไปสมทบกันไปจอดตรงนู้นอะ ที่สี่ภาคนั่นแหละ สี่สายนั่นแหละ ปิงวังยมน่านนะ ไปรวมกันตรงนั้น คือน้ำแม่กวงกับน้ำแม่ปิงอะเส้นเดียวกันกับสายเดียวกันภาคเหนือนะ จะไปรวมกันที่ หมายความว่าน่าจะอำเภอบ้านทาหรืออำเภอลี้ประมาณน่าจะไปรวมตัวกันนะ แล้วก็ออกนู่นนะ แม่น้ำเจ้าพระยาประมาณเนี้ยเนาะ ตรงนี้แอดก็ไม่ได้ศึกษานะคะ ถ้าพูดผิดอะไรไปก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ยังไม่ได้ศึกษาตรงนั้นก็พูดแบบ คือภาคเหนือตั้งแต่เรียนหนังสือมาเนาะ ตั้งแต่ประถมมาเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะ ปิงวังยมน่านจะประมาณนี้นะคะ ฟังเอานะคะ มันจะหยุดไหม ไม่หยุดก็อู้ยาวเลยนะ คือช่วงนี้จะยาวไปเลย เห็นเขาบอกว่าจะยาวไปเลย เห็นไหม สายฝนก็จะลงมาตลอดเวลานะ แต่ที่แน่ๆ แอดไปดูละ พายุฝนมันจะย้อนมา จะย้อนมาจากทิศเหนือนะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ผ่านมาทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่มีพายุ ตอนนี้โล่งแจ้งเลยนะ ไม่รู้เป็นอำเภอไหน น่าจะเป็นอำเภอบ้านทา หรืออำเภอปลาดุก เอ้ย อำเภอปลาดุกของภาคเหนือของลำพูนนะ เห็นว่าโล่งแจ้งเนาะ ก็กราบขอบพระคุณเด้อ แล้วก็ขอโทษด้วยที่พูดอะไรผิดไปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ตอนเนี้ยมันเป็นอุปสรรคของนกหนูเนาะ ที่มันสร้างรังไว้อยู่กับต้นไม้นะ แต่คนใจร้ายก็มาแอบเอารังน้องของน้องลงไปนะ แต่น้องก็สร้างขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคหลายๆ อย่างพอหน้าฝนมาเนาะ แต่ที่แน่ๆ ปีนี้นะ ปีนี้น่าจะหนาวเนาะ ที่สัญชาตญาณของบรรพบุรุษที่เล่าสู่กันฟัง ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่า เวลาอากาศจะเป็นอะไร มีลมฟ้าดินฟ้าอากาศอุดมสมบูรณ์ มาให้สังเกตตรงสัญชาตญาณของสัตว์ทั้งหลายอะ ที่มันอาศัยอยู่บนต้นไม้หรือในดินอะไรน่ะ เขาจะบ่งบอกเนาะ สมมุติว่าอย่างร้อนระอุอย่างเงี้ย อย่างเดือนเมษาใกล้พฤษภาฝนจะตกอย่างเงี้ย พฤษภามิถุนา ก็จะสังเกตงูนะ งูมันจะวิ่งออกจากในรูของเขาอะ เขาจะร้อนระอุอยู่ไม่ได้ เขาก็จะพุ่งออกมาน่ะ มันอันตราย เขาจะย้ายถิ่นไปหาที่อยู่ใหม่ประมาณเนี้ย หาทางหนีทีไล่ สอง นกหนู นกหนู นก เอา ไม่ใช่เอานกเลย เอานกอะ เอานกคือหน้าหนาว บ่งบอกถึงหน้าหนาว ถ้านกทำรังก่อนเวลา บางทีเขาก็จะหลังข้าวเหลืองไปแล้วเนาะ หลังข้าวจะเก็บเกี่ยวเขาจะมาทำรัง แต่ตอนเนี้ยเขาทำรังแล้วนะ เขาทำรังตั้งแต่เดือนกรกฎามาละ ได้ยินเสียงไหม เสียงจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกนั่น ตั้งแต่เดือนกรกฎา อันนี้ปีนี้รู้สึกว่าสัญชาตญาณบ่งบอกว่าภาคเหนือตอนบนเราจะหนาวนะคะ แล้วก็จะหนาวจนไปถึงนู่นน่ะ อันนี้ตอนนี้กันยาใช่ไหม สิ้นเดือนกันยาตุลาก็เริ่มละ ทุกทีนู่นจะไปเอาหนาวเอาตรงหลังตุลา ตุลาพฤศจิกาก็ยังไม่หนาวปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าบ่งบอกว่าจะหนาว จะอากาศหนาวจะมาไวกว่าทุกปีนะ แล้วก็แอดคาดผิดคาดถูกก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าผิดก็ขอโทษแล้วกันเนาะ อันนี้สัญชาตญาณที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกเล่ามาเนาะ สอง ถ้าสมมติว่าลมพายุหัวปีจะมายังไง จะร้ายแรงยังไง ให้สังเกตดูเอามดรังมดแดงหรือมดดำอะไรที่เขามาสร้างรังอะ สมมุติว่าปีนั้นอะพายุลมแรง พายุไม่ลมแรง เขาบอกว่า มดอะจะสร้างรังไว้ใต้ๆ ไม่สูงเกินไป ไม่ถึงยอดไม้ประมาณเนี้ยเนาะ ไม่ถึงยอดไม้ แต่ถ้าเขาอยู่สูงสุดแสดงว่าปลอดภัย ปีนั้นไม่มีลมแรง แต่ถ้าสมมติว่าเขาสร้างรังไม่สูงตรงนั้นแหละ ให้เฝ้าระวังว่าปีเนี้ยพายุจะอันตราย พายุจะลมแรง อันนี้คือสัญชาตญาณเขาบ่งบอกนะ บ่งบอกว่า สัญชาตญาณเขาก็รู้นะ อย่างสัตว์แมลงอะไรที่บอกมานะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็สังเกตตรงนั้น แต่ก่อนไม่มีโรงเรียน ไม่มีไอ้กรมอุตุ ไม่มีเอาบอกอะไรสักอย่าง เขาก็คาดด้วยสายตาแล้ว ที่เขาสังเกตดูมา อันนี้ก็เขาก็สังเกตมาตลอดอะเนาะ แล้วก็เขามาเล่าสืบทอดลูกหลานให้ฟังว่าให้สังเกตตรงนี้นะ แต่ถ้าใครสนใจก็จะพอจะรู้ แต่ถ้าใครไม่สนใจก็อยู่ไปวันๆ ก็ไม่สามารถจะรู้ ลองเอาคลิปของแอดนี่แหละ ลองเข้ามาฟังแล้วไปสังเกตว่าปีนี้ วันนี้เป็นวันที่ 10 กันยา 2524 นะคะ ก็คือ 67 นั่นเอง เรามาดูนะ ว่าปลายปีเนี้ย แอดเดาบอกว่าเหมือนผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่านกหนูทำรัง ปีเนี้ยจะหนาว จะหนาว เขามาทำรังแล้ว แต่ตอนเนี้ยเขามาทำรังก่อนเวลานะ ทุกทีเขาจะข้าวต้นข้าวเหลืองเนี่ย แต่ตอนนี้มันกันยาแล้วเนาะ แต่เนี่ยเขามาทำตั้งแต่กรกฎาแล้วนะ กรกฎาเขาก็เริ่ม ทุกทีจะไม่มี ถ้าอากาศร้อนๆ เขาจะไม่สร้างรัง แต่ถ้าอากาศเย็นๆ เมื่อไหร่เขาจะเริ่มสร้างรังเนี่ย ทุกทีจะหลังบ้านแอด แต่ทีเนี้ย พอเขาทำเสร็จยังเขียวๆ เขายังไม่ได้ทันอยู่อาศัยอ่ะ มีน้องเกเรคนหนึ่งอ่ะ มาเอารังของเขาไป แต่ตอนเนี้ยไม่อยู่แล้วนะ ย้ายแล้วนะ แต่ทีเนี้ยน้องย้ายมาอยู่ข้างบ้านเนี่ย ต้นลูกหว้าอยู่ข้างหน้านี่แหละ ต้นลูกหว้าที่ซูมอยู่ตรงกลางไลฟ์นี่แหละ กลางคลิปนี่แหละ เขามาสร้างตรงเนี้ย ประมาณสัก 2 อาทิตย์ แอบเอาเข้าไปแล้วพอดีน้องเขาสร้างอีกรังหนึ่ง นกสร้างอีกรังหนึ่ง ก็รวมน่าจะเป็นสี่รัง แต่รังที่ว่า รังที่หนึ่งรังยาว รังที่สองรังเล็ก แต่รังที่สามเขาทำเสร็จละ แต่เขายังไม่มีคู่อะ จะเป็นนกตัวผู้เนาะที่ทำรังอะนะ แต่เขาบอกว่าถ้าจะเอาอะก็คือรังนั้นต้องเป็นรังร้าง คือนกหนูไม่อยู่ละ นกไม่อยู่ละ นกไม่อยู่อาศัย อันนั้นคือเอาไปได้ไม่บาป ไม่สร้างบาปสร้างกรรมประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นพุทธทำนายเนาะที่เขาบอกกันนะ ถ้าเราไปเอาอะ เราเหมือนไปทำร้ายเขา เราไปแยกชีวิตเขา เราไปทำร้ายครอบครัวเขาให้แตกแยกประมาณเนี้ย อันนี้ก็ความเชื่อเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อว่าจะหนาวไหม แล้วก็จะเป็นเหมือนที่ดังที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามาหรือ ผู้เฒ่าทำนายที่พูดมานะ ประมาณนี้นะ ที่เขาพูดทำนายแหละ หมอดูคู่กับหมอเดาประมาณนั้นนะ โอเคนะคะ ถ้าพูดผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็บรรยากาศวันนี้ก็น่าจะยาวไปนะ ยาวไปยาวไปเนาะ ยาวไปจริงๆอ่ะ ไม่มีแสงแดดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่า คนถ้าจะเคารพนบน้อม อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามาอีก แอดก็ไม่ได้อ้าง อันนี้แอดได้ฟังมากับหูแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ แอดชอบอยู่กับผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ เออ เราเป็นคนชีวิตบ้านๆ เนาะ แต่ก่อนไปเรียนหนังสือก็ไปเรียนแหละ ห่างอกห่างพ่อแม่ไป แต่พอทำงานกลับมาแล้วก็ มาชอบมาอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุเขา 60 40 ขึ้นไปสมัยก่อนนะเนาะ เขาจะรู้เยอะนะ เขาจะรู้เลอะรู้มาก เขาจะเก็บเกี่ยวมาแหละ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เล่าแหละ แล้วก็ เขาก็เล่าสู่กันฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ จะอ้อมข้าว ตะวันอ้อมข้าวคือไง ถ้าสมมติว่าข้าวท้องข้าวออกรวงแล้วเนี่ย ใกล้จะแก่แล้วอะ แม้แต่ตะวันอะ ถ้าเคารพนบน้อม เปรียบเสมือนเด็กเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตนคือยังไง คือต้นข้าว แม้แต่ต้นข้าว พระอาทิตย์ยังอ้อมให้ประมาณเนี้ย ข้าวเนี่ยมีบุญคุณกับชีวิตมนุษย์เนาะ แม้แต่ธรรมชาติเหมือนกับพระอาทิตย์อย่างเงี้ย เขาก็เปรียบเทียบมา อันนี้เขาน่าจะศึกษามาแล้วแหละ เขาอ้อมข้าวสังเกตดูนะ ถ้าสมมุติว่าใกล้เวลาเก็บเกี่ยวอะ พระอาทิตย์ตอนเนี้ยเคลื่อนกลับละ แต่ถ้าหน้าหนาวเขาจะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือนะ ทางทิศเหนือซ้ายมือของที่เราหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ เขาจะอ้อมไปสุดประมาณว่า 30 องศาของมือเราอะ หน้าเราอะนะ 30 องศา แล้วก็ทีเนี้ยถึงหน้าฤดูที่จะเก็บเกี่ยวข้าว ข้าวท้องแล้วข้าวจะเหลืองเริ่มจะเก็บเกี่ยวผลผลิต พระอาทิตย์ก็จะอ้อมกลับไปทิศใต้เหมือนเดิม อ้อมไปทิศขวา แล้วเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นอะนานเลยนะคะ นานเลย แล้วก็เวลาพระอาทิตย์ตกอะ เวลา 5 โมงครึ่ง 6 โมงตอนเย็นเนี่ย 17 นาฬิกา 14:30 ถึง 17 18 นาฬิกา มันก็จะมืดมิดเลยนะ ประมาณนี้เนาะ อันนั้นคือเขาอ้อมข้าว พระอาทิตย์อ้อมข้าว อันเนี้ยเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสู่กันฟังอะนะ อันนี้คือหนึ่งเรื่องที่แอดได้รับรู้มานะ อันนี้ก็ใช่ เหมือนกับไม่ว่าต้นอะไรสักอย่างนะ แม้แต่ต้นสนอะ เขาก็ยังโน้มน้าวลงมา แม้แต่ผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ อยู่ได้ก็อยู่นะ ถ้าสมมติว่าอยู่คนเราสูงสุดมันก็ร่วงเหมือนใบไม้ เปรียบเทียบผลไม้ เวลาออกดอกออกผลก็ชูช่อ อยู่ตรงนั้นได้นาน แต่พอถึงเวลาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าถึงเวลามันก็ได้เวลาแล้วมันจะร่วงเหมือนชีวิตคนเราเหมือนกัน ได้เวลาละเราอยู่ตรงเนี้ย อยู่ใน โลกใบเนี้ย เวลามีอะไรก็ ทำเวลาสร้างสรรค์เวลาให้ทำประโยชน์สูงสุด อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งเหมือนกัน เราเคารพผู้ใหญ่ยังไงเราก็เคารพผู้ใหญ่เขาเปรียบเทียบกับต้นไม้ ต้นสนอะไรเขาแม้แต่ต้นไผ่ยังลู่ลม ต้นสนต้นไผ่ยังลู่ลมนะประมาณนี้ ทำอะไรก็แล้วต้องเดินทางสายกลาง อันนี้พระพุทธเจ้าเขาก็สอนมาตรัสมาอย่างนี้นะเราก็โอ้อายุปูนนี้ละเราก็เก็บเล็กผสมน้อยมาเล่าสู่กันให้พี่ๆเพื่อนๆให้ FC ฟังเนาะ มันเป็นสิ่งที่ควรจะสืบทอดและถ่ายทอดนะ การทะเลาะเบาะแว้งมันไม่สร้างสรรค์ เราก็ไม่ต้องไปคิดไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครทั้งสิ้นนะใครจะว่าให้เราเอาระยะ เวลาพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ม้าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนก็แล้วกันเนาะเอาตรงนี้นะแอดก็พูดถูกก็ขอโทษเด้อพูดผิดก็ขอโทษ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนก็อะไรก็แล้วถ้าเราไม่ทำผิด ความจริงคือความจริงวันเวลาเท่านั้นจะ support เราแล้วจะเคลียร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าเราไปทะเลาะเบาะแว้งมันก็เหมือนเอาน้ำไปสาดเหมือนกับไฟไหม้เอาน้ำน้อยไปราดเนี่ยนะน้ำน้อยย่อมแพ้น้ำมากไฟ ย่อมแพ้ไฟใช่ไหมอันนี้ก็เปรียบเทียบเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราใจเรานิ่งๆถ้าอะไรใจเรานิ่งๆมันก็นิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไป อะไรก็แล้วที่มันมากระทบเราจะเซหลักเราจะเซ รอบแรกมันจะเซแต่เราก็ตั้งหลักตั้งหลักก็คือสติ ที่อยู่กับตัวตนให้เราให้ได้อันนี้การทะเลาะเบาะแว้งนะเปรียบเทียบนะ เขาบอกอยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆถ้าเราไม่ผิดก็อยู่นิ่งๆอย่าไปพูดเก็บพูดคำพูดไว้พูดมากก็ผิดมากนิ่งไว้ นิ่งนิ่งสงบสยบมารประมาณนะเขาก็เปรียบเทียบมาเนาะ มันจบที่ใจเราถ้าเราไปต่อกรมันยิ่งลามเป็นไฟลามทุ่งประมาณเนี้ย แต่ก็แล้วแต่เนาะอันนี้ก็ความคิดส่วนตัวของแอดแอดจะเป็นคนนิ่งถึงเราจะผิดไม่ผิดเราไม่ออกไปแก้ตัวประมาณเนี้ย จะประมาณนี้เป็นเบื้องต้นนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาทะเลาะกันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นทะเลาะเบาะแว้งด่ากันไปด่ากันมาสาดสีใส่กันกันไปกันมาก็คือ ไม่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์แอดก็ไม่ชอบเนาะ เวลาไปเจอคนทะเลาะเบาะแว้งอ่ะแอดอึดอัดบอกตรงๆอึดอัด เราอยากตอบโต้สมัยก่อนที่เรายังมีอายุน้อยๆมันก็มีนะตรงเนี้ยแต่พอเรา อยู่กับธรรมะเยอะๆไปศึกษาเยอะๆเราก็จะอ๋อใช่มันก็ใช่เนาะ นี่แหละที่เราให้รู้กว้างรู้เนี่ยก็คือโลกโซเชียลนี่แหละพาเราไปเนาะสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เห็นสิ่งไม่เคยเจอก็เจอสิ่งไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งที่ไม่เคยศึกษาก็เคยศึกษาสิ่งที่ไม่เคยได้ก็ได้อันนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนก็แล้วอะไรก็แล้วนะเราก็ต้องมีความจริงใจและเคารพ การตัดสินใจของบุคคลคนนั้นนะก็อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องของ ของใครของมันเนาะ แต่แอดอะขอยอมยกธง แอดไม่ชอบไปยุ่งนะ ถึงเราจะผิดอะไรก็ช่าง ถ้าสมมติท้ายสุด สุดท้ายเราเป็นตัวตนยังไง ให้เขามารู้จักตัวตนของเราอย่างแท้จริงอะนะ นั่นเลยก็คือ นิ่งสงบสยบมารประมาณเนี้ยนะ มันจะเป็น มันเหมือนกับใหม่ๆ เราตั้งหลักไม่ได้หรอก มันเหมือนกับลมพัดลมเพมาหาเราเนาะ มันก็จะซัดโซเซมาหาเรา เราก็เซไป แล้วก็ต่อมา ต่อมาเราทำใจได้ เราไปศึกษาตรงนู้นตรงเนี้ย มันก็ทำใจได้ ก็ประมาณว่ามันเหมือนมองผ่านไปผ่านไป เราอยู่กับเนี่ย ตื่นมา เมื่อวานนี้เราคิดจะฟาด วันนี้โอ้ ถ้าเราพูดไปมันจะเอาคืนไม่ได้ ประมาณเนี้ย เราก็นิ่งไว้ นิ่งไว้ อยู่กับตัวเราเอง มันจะผุด ความคิดอะไรมันจะผุดขึ้นมา อันนั้นใช่ ต่อมา ต่อมาเขาก็สอนนะ พระพุทธเจ้าเขาก็สอน อะไรถ้านิ่งไว้มันจะดีที่สุด แล้วมันจะผ่านไปด้วยดีที่สุด แล้วมันจะผ่านไปด้วยดี คือมองให้เป็นธาตุอากาศ คือเหมือนลมอะ มันกะทะเรา เราก็หายไปไม่มีตัวตน เราจะคว้าเขามาก็ไม่ได้ ประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบมันดีที่สุดอะนะ ที่เขาสอนเรามานะ พระพุทธเจ้าเนาะ เขาสั่งสอนเรามา มันก็เป็นธรรมะนะ ธรรมะ อันนี้คติ ธรรมะมีคติ คติก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วสอนให้เรามีสติตรงนั้นนะนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราหวือหวา ถ้าเราตอบโต้กันไป ตอบโต้กันมา สุดท้ายท้ายสุดมันก็ไม่ได้อะไร พอเราแก่ตัวไปแล้ว เราจะเอาคำพูดที่เราพูดออกไป เอาคืนไม่ได้ เอาคืนไม่ได้ ถ้าพูดออกไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง วันเวลาคืนไปไม่ได้ อายุคืนไปไม่ได้ คำพูดคืนไปไม่ได้ ความรู้สึกมันเอาคืนกลับมาไม่ได้ อันนี้ก็ใช่เลย อันเนี้ย 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ มันก็เอาคืนไม่ได้ กลับคืนมาไม่ได้ ซื้อเวลาคืนมาก็ไม่ได้ แม้แต่คำพูดเรา รู้คำพูดอะเหมือนกันเนาะ อย่างคนอื่นเขาหิวข้าว เราไปกินแทนก็ไม่ได้ ประมาณเนี้ย บุญก็เหมือนกัน บุญถ้าเราไม่สร้างเอง เราไปฝากคนอื่นมันไม่ได้ เปรียบเทียบแหละ เราปวดเข้าห้องน้ำจะฝากคนอื่นก็ไม่ได้นี่ เราต้องทำเอง อะไรก็เราต้องช่วยเหลือตัวเอง ประมาณนี้ อันนี้ก็ฝากเป็นคติธรรมเนาะ คติธรรมที่พุทธเจ้าเขาตรัสมาสอนมาเนาะ เราก็ไปฟังกันแล้วกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าจบก็จบที่ใจเราจะดีที่สุด ปลดปลงปล่อยวาง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาพร่ำสอนมาตลอดนะ พุทธเจ้าเขาก็ตรัสไว้ เราก็ไปศึกษาเอาเองเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำอะไรก็แล้ว ถ้าเราสร้างบาปมันก็คือบาปติดตัวเราไป อายุที่เหลือที่ลมหายใจที่เหลือ แล้วก็มาสร้างคุณงามความดีกันต่อไปกันแล้วกันเนาะ อายุก็เยอะแล้ว สิ่งที่เราทำไปอ่ะ เหมือนคลิปเรา เรามีช่อง YouTube เราเป็นสื่อตรงเนี้ย มันจะลืมตาอยู่ตรงนี้ ถึงว่าเราจะจากโลกนี้ไปก็แล้วเนาะ เพราะคลิปตรงนี้มันจะอยู่ไปตลอดกาลนะนะ เราอะสูญสลายเป็นผงธุลีดินไปแล้วแหละ แต่ลูกหลานเราก็ยังอยู่ วันหนึ่งเพื่อนฝูงของเขาอาจจะมาพบมาเจอ คนนี้นะ เสียงนี้นะ เป็นยูทูบนะ มีช่องนะ มีตัวตนนะ ทำคลิปนะ โอ้โห รับได้ไม่รับไม่ได้ มันก็จะบ่งบอกตรงนั้น แต่ถ้าเราคิดดีทำดี เรามีอะไรเราพร่ำสอนลูกหลานให้เจริญรอยตามเราที่เราคิดดีทำดี เราก็ชี้แนะไปสิ่งที่ดี อันนี้มันก็เป็นบุญกุศลต่อ บอกต่อมาเราก็ได้พูดไปก็เป็นวิทยาทาน เด็กๆ เขาก็เอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วเด็กๆ เขาก็จะภูมิใจว่า เออ อันนี้แม่เรานะ ยายเรานะ ย่าเรานะ เขาอยู่ตรงเนี้ย เขาสร้างคุณงามความดีนะ งานสังคมเขาก็ไป งานราษฎร์งานหลวงเขาไปหมด อันนี้คือคุณงามความดีที่เราสะสมเอาไว้เนาะ สุดท้ายท้ายสุดแอดก็ไม่มีอะไร ก็ฝากคติธรรมตรงเนี้ยเนาะ ให้ฝากดูแลจิตใจของเพื่อนของฝูงนะ มีอะไรก็อย่าไปอะไรนักหนาเนาะ อะไรอภัยได้ก็อภัยกันเนาะ อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และดูแลกันไปแบบฉันพี่ฉันน้องดูแลกันนะ ให้เป็นครอบครัว ถึงว่าเราจะไม่รู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้ากัน แต่ความผูกพันอะในโลกโซเชียลมันก็มี คนบอกไม่มีความจริงใจ แต่แอดก็เชื่อว่าคนในโลกโซเชียล ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ศีลเสมอกัน เราก็มีที่รู้จักว่าเป็นกัลยาณมิตร อันเนี้ยเราก็คือการพฤติกรรมอะ การพูด การจา การพิมพ์ อันนี้ก็บ่งบอกอะนะว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนยังไง สุดท้ายท้ายสุดแอดก็ฝากนะคะ ฝากช่องไว้นะ ฝากพรีเมียร์ไว้ที่ให้มากดไลค์กดซับสไครบ์นะ ฝากด้วยนะคะ ช่องน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะ คลิปนี้ไม่ยาวนะคะ แอดก็จะขอพูดมาตรงนี้นะ ฝากไว้เนาะ ทุกท่านทุกคน ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ที่ว่าเราไปมาหาสู่กันนะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สุขสวัสดีจงมีแก่ครอบครัวของทุกท่านทุกคน FC ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าไปทิศเหนือทิศใต้ ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตร เจอแต่ผู้คนที่มีแต่ความจริงใจไม่จิงโจ้กันแล้วกันเนาะ มีอะไรเรามาแบ่งปันกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้านะ เราพูดไปแล้วเอาคืนไม่ได้ ก็สุขสวัสดีจงมีแก่ครอบครัวของทุกท่าน อายุ วรรณะ สุขะ พละ ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ